สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก้าเหมือนเดิมนะคะมื้อนี้เสียงแจวๆบ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวหรือมาขายกับอาหารให้เพื่อนๆโชว์นะคะอ่ารู้สึกว่าวันนี้อ่าเขาเอิ้นอีหยังเกาะบ่ได้เข้ามาร้านแตะเช้านะคะบ่ได้เข้ามาเฮ็ดอีหยังเลยนะคะแต่ว่าสาวอุดรน่ะเข้ามาช่วงจะปิดร้านเพื่อที่จะเข้ามาเบิ่งว่าอ่าเด็กน้อยเป็นจั่งใดค่ะเรารับเด็กฝึกงานเข้ามาใหม่หนึ่งคนนะคะแล้วก็ให้เด็กๆแล้วก็ให้ลูกให้หลานเขาน่ะอ่าสอนงานกันไปถ้าเฮาสิบ่เข้ามาเลยมันก็เลยสิเป็นจั่งใดจั่งใดแน่ค่ะก็เลยแบบว่านอนซะขึ้นอืดอยู่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวตอนนี้เขากำลังเฮ็ดงานอยู่ในครัวเขากำลังสอนกันไปเรื่อยๆนะคะทางร้านเรานี่รับเด็กฝึกงานมาผู้หนึ่งค่ะเพราะว่าสิมาได้พัดมาได้เปลี่ยนกันนะคะอย่าแปลกใจนะว่าสาวอุดรใส่สายหยัง <laughs> สายอุปกรณ์ของสาวอุดรกับสาวอุดรบ่ได้เอาออกขี้คร้านเอาออกสิมาแป๊บๆเราก็สิไปนะคะตอนนี้ร้านของเรายังไม่ยังไม่ได้ปิดนะคะแอนก็สิมาเว้าแป๊บๆเราก็สิออกไปค่ะเพื่อนๆคะเพราะว่าสิปล่อยให้เด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดไปเลยนะคะเขามาเบิ่งเขานิดหน่อยถ้าไม่เข้ามาเลยเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาปาลูกเขาถิ่มลูกเขาทุ่มค่ะก็เลยเข้ามาในในสถานการณ์แบบนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะอากาศข้างนอกนะหนาวหนาวอยากสิมาถามข่าวข่าวพ่อแม่พี่น้องคันบ่ได้มาอัดคลิปบ่นั่งบ่ได้มานั่งเว้าคลิปเลยนี่ก็ต้องพี่น้องยานพี่น้องขึ้นฮอดพื้นที่เข้าข้างเจ้าของค่ะมุเจ้าค่ะมีพี่คนนึงรอการชมการทำกับข้าวของแอนนะคะถ้าคุณพี่อ่าเจ้าอะไรนะคะมีเวลากลับไปค้นดูคลิปของแอนก็ได้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้แอนจะไม่ได้ค่อยเข้ามาทำกับข้าวช่วยน้องหรือช่วยกุ๊กเลยนะคะเพราะว่าแอนสิเข้ามาตอนที่เราขายบุฟเฟ่นะคะแอนก็เลยไม่รู้ว่าจะได้มาทำตามสัญญาให้พี่เพิ่นเบิ่งยามใดแต่ถ้าถ้าเป็นอ่าคลิปเก่าๆแอนก็เคยทำลงไปแล้วกะกะเฮ็ดคือกันนั่นล่ะค่ะก็บ่ได้แตกต่างกันหยังหลายก็สามารถเข้าไปย้อนเบิ่งได้นะคะว่าเป็นจั่งใดณทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะที่ไม่สามารถที่สิเฮ็ดคลิปใหม่ให้เบิ่งได้ค่ะเพราะว่ามันมันหลายสิ่งหลายอย่างนำค่ะแล้วแอนก็มีธุระที่ต้องเฮ็ดหลายอย่างนำค่ะเขามาถ่ายคลิปกันในช่วงที่แบบนิดหน่อยเขามาถ่ายนิดหน่อยเราก็ได้กลับไปจังซี่ค่ะแต่ก็สิกลับเข้ามาเรื่อยๆกลับๆไปๆปักกลับๆจังซี่แหมค่ะเอาแต่ช่วงที่แบบว่าสิกลับเข้ามาอีกทีก็ช่วงที่แขกหลายแล้วจังซี่นะคะมันเลยเป็นหยังที่แบบว่าค่อนข้างที่สิกระเตอะกระเติงนี่ล่ะค่ะชีวิตเมืองนอกนะคะอยากสิมาเว้าให้ฟังว่าชีวิตมาดามที่ที่เมืองนอกอย่างสาวอุดรนี่บ่แม่นมามาดามหรอกค่ะเป็นม้าดำนะคะชีวิตม้าดำที่เมืองนอกอย่างสาวอุดรนี่แบบว่าต้องแบบต้องช่วยซอยเหลือตัวเองอีหลีแอนถ้าใครเป็น อ่าลุงป้าน้าอาที่อยู่กับแอนนานๆสิรู้นะคะว่าแอนทำงานทุกอย่างทำงานทุกวันเลยค่ะแอนบ่ได้นั่งอยู่เฮียนซื่อๆบุญวาสนาบ่ฮอดพอสินั่งอยู่เฮียนซื่อๆแล้วก็ขอเงินสามีใช้เนาะค่ะเนาะก็เลยต้องมาเฮ็ดงานทุกมื้อแล้วก็ การที่เราทำงานเองใช้เงินเองนี่มันก็มีความสุขคือกันค่ะบ่แม่นว่าสิมีความสุขเฉพาะนั่งแบมือขอเขาบ่บ่นะคะแบบนั้นเราบ่เอาโดยเด็ดขาดค่ะเฮาหาด้วยตัวเองเฮาเฮ็ดด้วยตัวเองน่ะสิเป็นอะไรที่แบบว่าภาคภูมิใจกว่าเฮาได้ใช้หยังเฮาก็เฮ็ดตามใจชอบเฮาจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆคะคนที่อยู่กับแอนมานานมาปีสองปีก็สิรู้นะคะว่าแอนไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆขอตังค์สามีค่ะเพราะว่าบุญวาสนาแอนบ่ฮอดนะคะเบิ่งข้างนอกนี่อู้ย เป็นหมอกคักเดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสสิออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเบิ่งนะคะเพราะว่าอ่าตอนนี้สวีเดนนี่สิมืดเร็วนะคะมืดเร็วแล้วก็สิเป็นหมอกเป็นหน้าฝนเป็นครึ้มครึ้มๆมากๆเลยนั่นแหละค่ะบ่แม่นว่ามีเวลาดอกเดี๋ยวแอนจะออกไปถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนที่เราจะจบคลิปสักหน่อยนึงนะคะอ่ามื้อนี้ก็เลยสิมาเว้ากับพ่อแม่พี่น้องแหน่จักหน่อยนึงหลายๆคนที่ไปพ้อสาวอุดรอยู่ในคลิปเลี้ยวอยู่ในทาง Facebook น่ะสิรู้นะคะว่าสาวอุดรน่ะเป็นคนเว้าเก่งเก่งหลายๆคนก็สิเห็นไปแล้วรู้สึกว่าจะพูดคล่องด้วยนะคะเมื่อก่อนนี่ทำ YouTube นะคะมุเจ้าคะแบบบืนบกบืนบากนะคะแต่พอว่าไปเจอ Facebook ช่วงนี้นี่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่าสนุกสนานมากกะชอบในตรงนั้นด้วยนะคะเพื่อนๆคะขอบคุณมากมายเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กดเข้าไปติดตามใน อะไรนะคะแฟนเพจของสาวอุดรที่ชื่อแอนบ่ได้ใส่แล้วนะคะ อะไรเอ่ย สาวอุดรในต่างแดนซื้อซื้อเดียวกันกับอ่า YouTube นะคะเพราะว่าหยังเจ้าคือบ่ใส่สาวอุดรมีคนแฮกตัวนั้นของสาวอุดรไปนะคะเขาหูข้อมูลเขาเฮ็ดทุกอย่างเขาเข้าไปเฮ็ดแบบว่าเรารู้ว่าบ่แม่นตัวเฮาใส่แอนก็เลยไม่ใช้ไปเลยตอนนั้นเราก็บ่เอาซื้อนั่นเลยนะคะถ้าใครอยากเข้าไปติดตามหรือเข้าไปเล่นเข้าไปพูดคุยกับสาวอุดร ต้องเขียนว่า สาวอุดรสวีเดนเด้อค่ะจังสิเห็นสาวอุดรจังสิเป็นสาวอุดรแท้จริงค่ะเพราะว่า อ่ารู้สึกว่าสิขึ้นมาใหม่ สองสาม อันเลยนะคะสาวอุดรในต่างแดนแต่ว่าก็เห็นค่ะเห็นเพราะว่าแอนก็บ่ได้ถิ่มไปแต่ว่าแอนไม่ได้เข้าไปทำอะไรตรงนั้นเพราะว่าแอนเปลี่ยนข้อมูลเข้าไปแล้วเปลี่ยนหยังเข้าไปแล้วก็เหมือนกับว่า มันยังไม่ใช่ตัวแอนอยู่ที่ที่เพิ่นเอาไปเล่นนะคะแอนก็เลยเลยเศร้าเล่นเจ้าเป็นหยังเจ้าคือฮู้ว่าบ่แม่นตัวเจ้าเพราะว่ามันถูกส่งข้อความเข้ามาในของแอนพร้อมถูกส่งเข้าไปในของเพื่อนร่วมงานเฮานำค่ะถึงรู้ว่ามันไม่ใช่นะคะเพราะว่าอะไรอะไรที่เป็นของแอนนี่แอนสิเล่นคนเดียวค่ะลุงป้าน้าอาอย่าง สาวอุดรสวีเดนนี่ก็แอนเล่นอยู่คนเดียว YouTube ก็แอนเล่นอยู่คนเดียวจั่งซี้แอนถึงสิรู้เลยว่าอันไหนคือแอนอันไหนบ่คือแอนแล้วทีนี้แอนไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอะไรมากมายถ้าแอนเห็นว่าเออมันเหมือนกับว่ามีมีการแฮ็กมีการอะไรเกิดขึ้นจั่งซี้แอนสิบ่ใช้เลยค่ะบ่ต้องเข้าไปเสียเวลาให้กับมันมากมายแอนสิคิดจั่งซี้น่ะก็เลยบ่บ่บ่ได้เข้าไปใช้เลยค่ะแต่ว่าโดนๆสิกดเข้าไปเบิ่งเที่ยหนึ่งก็สิแอบๆเข้าไปเบิ่งนั่นล่ะค่ะเพราะว่ากะกะเห็นนะคะกะเห็นอยู่ค่ะบ่แบบว่าเป็นจั่งใดล่ะก็คือว่าถ้าใครอยากพูดอยากจะคุยกับสาวอุดรนะคะคุณดีพ่อแม่พี่น้องคะเข้าไปได้ค่ะเข้าไปได้ค่ะในสาวสาวอุดรสวีเดนนะคะสาวอุดรสวีเดนค่ะทุกอย่างมันสิเปลี่ยนโปรไฟล์ไปหมดเลยนะคะเพราะว่าแอนบ่ได้ใส่อีหยังเกี่ยวกับร้านนี้เลยค่ะร้านนี้เราจะใส่อยู่กับ YouTube อย่างเดียวนะคะแต่ว่าทางฝั่ง Facebook นี่เฮาสิมีคลิปสนุกสนานคลิปตลกตะเลียวคลิปเฮ็ดอาหารกันแน่ก็คือกันล่ะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่คลิปไปนั่นคลิปไปนี่คลิปเดินทางคลิปไปกับปงกับป๋าไผอยากเห็นป๋าต้องเข้าไปเบิ่งนะคะมีอยู่ในนิออนเอ้ย <laughs> นีออนเพเทอร์สันกับแมนค่ะมีอยู่ในสาวอุดรสวีเดนนะคะสำหรับหลายๆคนฝั่ง YouTube อยากจะเห็นป๋านะคะเชิญทางนู้นเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่นี่แอนสิเอาชีวิตตลกตลกไปลงพุ้นนะคะบ่ได้ที่สิเอาอันเอาชีวิตป๋ามาอยู่ในนี้แต่ส่วนใหญ่เพิ่นสิเป็นหน้าแพร่แวอยู่ YouTube โอ้ยอยู่อั่น Facebook พิมพ์เลยนะคะสาวอุดรสวีเดนค่ะถ้าอยากถ้าอยากเข้าไปไปพูดคุยหรือไปเม้าท์มอยในฝั่งนู้นได้นะคะบ่เป็นหยังค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกคนเข้าไปคุยเลยนะคะมีแม่คนนึงนะคะเพิ่นก็นำสาวอุดรไปจากคุณเพิ่นว่าอันแม่พิมพ์ผิดพิมพ์ชื่อแล้วแล้วมันบ่มีผู้ตอบเพิ่นก็พิมพ์ถูกอยู่ล่ะค่ะแต่ว่ามันบ่มีผู้ตอบบ่มีผู้รับเพิ่นน่ะค่ะเพิ่นก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยเห็นรูปโปรไฟล์แอนอยู่ในนี้เพิ่นก็นำเข้าไปหาสาวอุดรสวีเดนเพิ่นก็เลยไปพ้อพี่น้องคะเพิ่นก็ดีใจมากมายเพิ่นไปเห็นเฮาก็ได้ไปคุยกันอยู่ฝั่งพุ่นเพราะว่าก็คือว่านั่นล่ะถ้าเฮาเข้าไปฟัง Facebook ฟังอ่าไลน์ฟังหยังสิเฮาก็สามารถคุยกันเป็นส่วนตัวกันได้เนาะค่ะแต่ว่าถ้าเฮาอยู่ในเฟซเอ่ออยู่ใน YouTube เฮาบ่สามารถที่สิคุยกันแบบว่าเป็นส่วนตัวได้นะคะถ้าอยากคุยเป็นส่วนตัวหรืออยากมาเยี่ยมมาหาก็ไปได้นะคะนี่เอ่ยสาวอุดรสวีเดนค่ะไปแล้วค่ะคลิปนี้เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกสักนิดนึงนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะปวดมือนะคะนี่ก็เลยแบบแบบบ่ถนัดว่าแม่นว่าไม่ใช่อะไรนะคะแอนเจ็บมือค่ะมือแบบกระดุกกระดิกไม่ได้ฝั่งนี้ค่ะกระดุกกระดิกบ่ได้ก็เลยแบบเหยียดไม่ได้ตรงเหยียดได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเหยียดได้ขนาดนี้อีหลีเลยนี่บ่ได้เต็งตรงดิ่งแบบนี้นะคะการที่แอนวายมันก็เลยอาจสิมองเป็นคัดๆตาถ้ายังไงก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ